ก็คือตอนแรกเนี่ยผมก็ทำการเอ่อตอบสายไปแล้วนะฮะว่าเอ้ยจะเล่นแล้วนะแต่แบบคิดทีแบบว่าเสียงเสียงเสียงเพลงในเกมแม่งดังเกินไปเว้ยผมก็เลยต้องมาสวัสดีคุณผู้ชมใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะนี่คือเกม Mother Home แม่อยู่บ้านนะครับอ่านะฮะซึ่ง setting ในเกมนี้มีมี มีอยู่แค่นี้เลย มันมีอยู่แค่นี้เลยครับมีแค่ low กับ high มีอยู่สองอย่างเท่านั้นผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนทำอะไรอยู่แล้วทำไมมึง low สิเสียงมึง low ให้กูสิไอ้กรวกนะฮะมึงจะเปิดเสียงดังทำมะเขืออะไรเรานะครับ อ่านะฮะเราก็จะทำการทำการตอบตอบสายนะฮะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะกดดิเราเฮียอะไร ขออภัยในความสามสิบเฟรมด้วยนะฮะซึ่งเกมมันมันแหลกเฮียอะไรวะเกมมันมีอะไรถึงสามสิบเฟรม
Hey,
เฮ้ย
sorry I couldn't let you know before we left, but
ฉันอยากให้นายรู้เอาไว้นะ
I've taken your mom to the hospital.
ฉันพาแม่มาโรงพยาบาล
Something seems off about her. She's not acting.
แล้วก็อาการเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะ
I called your grandma and she should be over soon. If you do feel unsafe,
เดี๋ยวเราจะกลับไปในไม่ช้านะ
you can always hide out in that tent that we made.
แล้วก็ดูแลตัว เองด้วย
Love you, kid.
รักนะเจ้าหนู โอเคครับผมมันจะมีคนพาหมาม้าไปโรงพยาบาลนะฮะซึ่ง หมาม้าก็ยังไม่เอ่อทำการกลับมาที่เฮือนของเรานะโอ้ยแล้วมึงดูภาพเดี๋ยวเชี่ยมึงดูสามสิบเฟรมนี่มันเกมมันแดกเครื่องอะไรวะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดเปิดไฟเปิดไฟไว้เถอะเราเกิดร่วมแดงไทยจะเกิดชาติไหนไหนก็ไปด้วยกันนะเอ้ยเฮียมันเป็นเพลงเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครมันเปิดน้ำอะไรวะ ใครเปิดน้ำเฮียอะไร ประประตูเปิดไม่ได้นะฮะเปิดไม่ได้ก็ดีแล้วฮะโอ้โหสามสิบเฟรมซัดด้วยไง ทำไมสามสิบเฟรมวะเนี่ยกูงงวะเกมมันมีเชี่ยอะไรสามสิบเฟรม เกมมันมีอะไรอ่ะใครก็ได้ตอบผมทีฮะเออเฮ้ยมันตุก
Mom?
มันตุกเฮ้ยมามี มามีฮะ มามีต้องอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอฮะ
Mom? Where's Dad?
พ่อไปไหนอ่ะ
He left.
เขาจริง
But you knew that was coming.
เดี๋ยวเขาจะมาเองแหละ
He hated you. And so do I!
ซอดูไอมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแม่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  เฮ้ยเฮียแม่ร้องไห้สวัสดีครับแม่ แม่ why why you crying นะแม่แม่ร้องไห้ทำไมแม่ร้องไห้ทำไมอะ ไอสัตว์เอ้ยแม่เวนแม่งร้องไห้ทำห่าเลยวะมึง
Mom?
แม่มึงคิดว่ามึงใส่ชุดโรงพยาบาลแล้วมันเก่งมากเหรอวะไอ้กลัวแก
Mom?
มามี มามีฮะ
Where's Dad?
พ่อไปไหนอะ
He left.
เออกูไปละ <laughs> กูกูกูโกงได้ปะกูขึ้นไปละ
He hated you. And so do I!
โซดูไอเฮียอะไรกูไม่สนมึงดู นี่นี่มึงดูมึงดูนี่แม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 ่โว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god มึงเห็นมันกูไหม มึงเห็นมันกูใช่ไหม มามีมามีเป็นเหี้ยอะไรอะเฮ้ย ไอสัตว์ไอผีเชี่ยคิดว่ามึง มึงตำมะนาวเหรอฮะ ทำไร มันไปไหนแล้วแม่กูไปเคาะประตูทำไม หัวเราะแตก เย่ ไปไหนละ มามี มามีอยู่ไหนลูกมามี where you go where you going มามีเฮ้ยแม่แม่แม่มึงแม่มึงแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ แม่แฮร์รี่พอตเตอร์แม่รออยู่บน แม่รออยู่บนเตียง ไม่ลงไปได้ไหม กูต้องลงไปเหรอ มากูต้องหัวเราะตู้ มาม่า แล้วใครก็หายใจแล้วลดต้นคอกูวะ อีเหี้ย แม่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 เอาแล้ว มืดจังวะเกมเหี้ยอะไรเนี่ยมันมืดจังวะ
Your Bible.
กูต้องไปอ่านไบเบิลไบเบิลพ่อมึงอะไอสัตว์กูออก
All do better.
โอ้ my god ไอ้เหี้ยกูกลับมาตรงนี้อีกแล้วจะรอดตายไหมเนี่ยมึงให้กูเล่นอะไรอีกแล้วอ่ะเออ เอ้ยอะไรเนี่ยไบเบิลอยู่นี่เหรอไม่มีไบเบิลด้วยให้กูทำอะไรอะกูต้องไปไหนเนี่ย โอ้โห อีหมูด่าชื่อแม่เพื่อนอีกหนึ่งทีครับเพื่อความสิริมงคลแล้วกูอันนี้มีไว้ทำไมวะ มีไว้ทำอะไรอะแอบได้ปะแอบไม่ได้ด้วยมีไว้ทำส้นตีนเลยน่ะและนี่คือทำอะไร ถ้ากูแอบตรงนี้ อันนี้ก็แอบไม่ได้โอ้ my god กูต้องโดนระยำทำบอลอะไรสักอย่างได้เลยกูกลัวว่ะ
I need to find a hammer.
I need to find him ไอ้กูหาไปแอบที่เดิมแล้วจ้า ห้องอะไรเปิดใครเปิดห้องอะไรครับ มันเปิดห้องอะไรมันเปิดห้องอะไรวะ เชี่ย โอ้ กูไม่น่ารอดแล้วอย่างเงี้ย แม่มึงโอ้ย โดนแดก มึงแดกงี้เลยเหรอ คือกูแซ่บมากใช่ไหมเลยต้องแดกกูอย่างเงี้ยไอเด็กเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ รถมันพุ่งไปตรงนู้นฮะ What เอ้ยอะไรนั่นมันแม่กูเหรอเฮ้ย what the fuck แม่แอบมองไม่ไปแม่มึงอย่าแอบมองอย่างนั้นดิแม่ แม่ทำไม เฮ้ยแม่งแม่หนีกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่แม่เป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่แหละได้ pick a mat เฮียอะไรวะกูได้อะไรมาวะเอ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยแม่กูแม่งคานเป็นสไปเดอร์แมนเลยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยละ อะไร อะไรอ่ะเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรกัน Oh my fucking god แม่อย่าแม่เฮ้ยอะไร ไปละ กูเห็นอะไรแป๊บๆกูวิ่งเข้าก่อนกูเห็นแม่ไม่ต้องพุ่งมาแดกกูแน่ตามตามสูตรตามสูตร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Oh my god กูเห็นแล้วกูว่าแล้วชมแม่มันต้องพุ่งมาแดกกูแน่เลยเฮียถ้ามันลดถึงตรงนั้นน่ะเออ เอ้ย แม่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  เมื่อกี้เฮียอะไรเด็กเป็ดเอาเฮียแล้วไปกะ ก็ปกติฉันไม่เคยพูดหรอกเฮีย อะไรบ่นคุยอะไรแล้วแม่งต่อยกูว่าเอ้ยมีค้อนหยิบค้อนหยิบค้อนพูดทำไมต่อหยิบค้อนปุ๊บกูวิ่งตรงนู้นกูเห็นแม่กูเห็นแม่กูเห็นแวบๆดุบ กูเห็นนะแม่นี่กูเปิดไฟแบบล่อล่อหลอกล่อหลอก เป็นไงแม่อึ้งอะดิแม่ แม่บอกมึงรู้ดีนะรู้ดีนะแหนมันก็ต้องมีการสำรวจเกมกันหน่อยไอ้เหี้ยกูไม่รู้เหี้ยอะไรในเกมเลยแม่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 อย่าแม่ไปยังวะเดินออกไปมึงแห่กูต่อยไอ้สัตว์ แม่แม่แม่ไปยัง เร็วมามี่ เร็วมามี่แม่งไม่รอกูด้วย ก็ปกติฉันไม่ ก็ปกติฉันไม่ค่อยพูดหรอกเอ้ยเหี้ยโดนแดกอะมึงทำอะไรอะ โอ้ my god โอ้ไปละ เบิร์นกูเบิร์นแม่ด้วย แม่ let's go bro นี่กูเดินแบบท้าทายแม่เลย อุ้ยอะไร อะไรเปิดเปิดต้อนรับเลยเหรออะไรเปิดให้ผมครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงการเปิดประตูเกิดขึ้นมีการ เฮียแม่ก็ปกติฉันไม่ค่อยพูดหรอกไอสัตว์แม่งใส่กูเลย อะไร มามามี่อ่ะ bro มามามี่อ่ะ แม่ฮะ แม่ฮะแม่ฮะ ดีแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยแม่ต้องล่อแม่ต้องจ้องจะล่อกูแน่เลยน่ะ หนึ่งเนี้ย เฮ้ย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  What the fuck What the fuck แม่แม่งใส่โต๊ะอีเหี้ยเอ้ยแม่งใส่โต๊ะได้คุณเห็นผมไหมฮะแม่แม่งสไปเดอร์แมน สนแล้วแล้ว ก็ปกติฉันไม่ค่อยพูดหรอกกูดูคลิปมาดูคลิปมาดูคลิป มึงจะวิ่งออกมาด้วยความรวดเร็วไอ้เหี้ยมึงจะเร็วมากจะเร็วมากจะ อุ้ย อุ้ยเนาะอุ้ย เฮ้ยก็เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะเบนซิน ก๊าซจัดอะอะไรคือก๊าซจัดวะ Have to do this bro เอามาทำอะไรอะเผาบ้านนะ Oh my god ไม่ไปยังวะ ไม่ค่อยอยากยุ่งเลยแย่แม่งเกมที่นี่อะไรก็เกิดขึ้นนะแม่อยากจะวาร์ปก็วาร์ปแม่อยากจะมาก็มา กูรีบไข่รีบไป ขโมยข้ามคึกอะ แม่จ๋าแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าเปิดประตูไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะ ตั้งแต่ยังนอนเป แม่คอยเฝ้าโอละเฮ แกว่งลูกน้อยนอนเปขาหักขาเป ไปจนตายอย่าเอ้ยอย่าบอกว่ากูจบแล้วนะ เฮ้ย เฮียจริงปะน่ะ เอา จบหรือเกมบั๊กหรือเฮียอะไรเนี่ยเอากูไปไหนนะว่าอันนี้เกมบั๊กกันนะ เอาเกมบั๊กไอ้เหี้ยเกมบั๊ก เกมบั๊กเอาเอาแล้วบ้านมึงเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะบ้านมึงมีแต่พงไพรมึงอยู่ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยบ้านแม่งแบบ ดูดิมีแต่ป่ามีแต่ของรกลุงลังอะไรเต็มไปหมดเลย มากูไปนะไปละไปละวู้ เย่ออกเดินทางครับจบจบเกมอืมงงกูต้องกูทำไมกูมาโผล่ในป่านี้วะเนี่ยเกมมึงบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าอยู่ๆเกมเขาก็บั๊กฮะเอ้าเกมบั๊กเว้ยเหี้ยเกมบั๊กเว้ยอยู่ๆแม่งเกมผีแม่งเปลี่ยนธีมเป็นเกมสำรวจป่าไปแล้วตอนนี้อืม เอาดิเอาดิจากที่กูกลัวมึงตอนตั้งแต่กูชนะมึงกูรู้สึกแบบกูเหยียดหยามศักดิ์ศรีของเกมนี้มากเลย เหี้ยไปโผล่เปิดประตูก็ไม่ได้เออเจ๋งดีว่ะกูไปละซูเข้าเกมผมถือว่าผมจบเกมแล้วนะฮะอันนี้กูภารกิจกูสำเร็จแล้วกูไปแล้วบ๊ายบาย จี จี easy กูหนีออกมาได้แล้ว